อ่ะ music มาเลยครับ เพลงนี้นะครับถ้าเกิดใครนะฮะ ใครที่เป็นคนไทยนะครับ แสดงความเป็นไทยกันหน่อยเร็วตั้งวงกันหน่อยเร็วเอ้า เอามาสคอตมาสคอต นี่ ตั้งวงตั้งวง มาสคอตไปตั้งวงแล้วอ้าว ถ้าผมร้องคำว่าโหให้ทุกคนช่วยกันหิ้วนะฮะโอเคไหมครับหนึ่งสองสาม โอ้ เอาเอา ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย เอาชูมือชูมือ นอนคอเอียงฟังเสียงขบวนขันหมากหนักหนักหนักคนรักกำลังจะจรน้ำตาไหลจากตาสายย้ายไปบนหมอนนอนที่นอนจากขาดร้อนแล้วนะหัวใจ ติงติงติงหยิบขันมารองน้ำตา หอบขึ้นมาเดินตามขบวนแห่ไป หิวโหหิวต้นขบวนเร่อเริงไปไหน ฮือฮือฮือคนสุดท้ายร้องไห้เดินตามเอ้าโห ตามทันไหมตามทันไหมหนึ่งสองเอ้าโห เออมีแล้วมีแล้วเยี่ยม โอ้ ย ข้างบนข้างบนโอ้ ยชั้นสาม เดินแห่ขันน้ำตา โนนกล้วยอ้อยปลิวย้อยน้ำหน้าเจ้าบ่าวคนรักเก่าทางนี้ไม่มีราคา ไปเราเว้ยเขาแห่ลูกเคยเข้าพบพ่อตาใครหุยหาใครโหหิวฉันคือ ติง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  ติงติงติงใส่ขันที่อยู่ในมือโทโทโทวาสนาไม่มีเลยหรือได้แค่ถือขันน้ำตาก้มหน้าเดินตามเอ้าโห เอ้าโห เอ้าโห โหคือ คือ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  โอ้ คนดู เดินแห่ขันน้ำตา โอเค ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย บ่ายสองป่ะ โอ้โห บ่ายสองแล้ว วัยรุ่นรุ่นใหม่ชาวไอทียังไม่ตื่นกันอีกเหรอครับ ตื่นกันหรือยัง ตื่นกันหรือยังครับ โอ้โห โอ้โห ขอบคุณมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรเนี่ย วิ่งเอาของดีมาให้ต้องอยู่นานๆสิแหมขอบคุณ ขอบคุณค่ะ ขึ้นเวทีมาแล้ว ขึ้นเวทีกันแล้ว ไม่เอาแล้ว ขอบคุณนะครับ แหม เป็นตัวแทนนะฮะ ตัวแทน ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับพวงมาลัยและเงินรางวัลนะฮะ คู่ควรกับหน้าตามากๆ อุ้ย ตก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  เนาะ ปกติเวลาที่ ผมไปร้องเพลงนะ สมัยก่อนนะฮะ เชื่อว่าผมได้รับ ได้รับคำชมมากที่สุดในศิลปินลูกทุ่งนะฮะผม สมัยปี สี่แปด เขาบอกว่าปกติศิลปินคนอื่นๆนะ รับเงินเอ่อ รับเงินค่าตัวกันเป็นแบบแสนสองแสน แต่ผมบอกไม่เลย ผมบอกค่าตัวผมคิดแค่หมื่นเดียว ที่เหลือพวงมาลัยนะ คือค่าตัวที่เหลือหมื่นเดียวอีกเก้าหมื่นมาลัยว่างั้นเถอะนะครับผมเป็นเป็นคนดีมาก แต่เวลาที่ได้มาลัยปุ๊บผมก็บอกไว้เลย ผมเป็นคนชอบทำบุญนะ ผมจะเอาไปปล่อยโค โอเคจบมุกไว้แค่นี้นะ ดูจะไม่เหมาะกับที่นี่เท่าไหร่นะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อ๋อ IT City นะครับผมเป็นนิตยสารใช่ไหมครับแจกฟรีไหม แจกฟรีด้วยนะครับผมโอเคถ้างั้นผม ฝากพวงมาลัยไว้กับพรีเซนเตอร์เนาะมัสคอต ตกลงพูดได้ไม่ได้เนี่ย อ๋อบอกพูดได้เนาะโอเคครับผมอ่ะ มีเพลงพิเศษอีกเพลงหนึ่งนะครับมามอบให้กับ วัยรุ่นรุ่นใหม่คนคนรุ่นใหม่ที่นี่นะฮะ เพราะว่าผมเคยมาที่พันทิพย์แห่งนี้นะครับผมเมื่อเป็นเวลาสักหกปีที่แล้ว แล้วแบบโอ้เก่ามาก <laughs> ตอนนี้โผล่มาอีกทีหล่อเลยนะฮะ ไม่เจอกันนานมากก็เลยกลับมาเพราะความคิดถึงเนาะ